สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมลีดนะ เอามารีวิวลีดให้ พร้อมส่งงานไปในตัวนะครับ ลีดสีน้ำเงิน ล้อแดงนะ อันนี้มาคอนเซปต์ชุดแต่งสีแดง เอามาดูช่วงหน้ากันนะ ช่วงหน้าล้อเป็นสีแดงนะครับทำด้วยระบบสี powder coat นะครับ ปั๊มล่างเป็นปักข้าง จานสวิตนะครับ แล้วก็สายถักจะเป็น เอช วาย บี ทั้งเส้นนะฮะ อ่า ดึงสายให้ตึงๆเหมือนเดิมรู้อยู่นะฮะ อ่า ตามตามมาด้วยชุดบนนะ ชุดบนจะมีคลัตช์ซ้ายเป็น ที ดับเบิลยู เอ็ม นะ อ่า ด้านขวาจะเป็นอิตาลีนะครับ อ่า ปาดให้เนียนๆ เฟี้ยวนะครับชุดนี้ ปลอกแฮนด์ อ่า ปลอกแฮนด์มาเดโทน่า อ่า ปลายแฮนด์เป็นคามูอินะ ต่อมา น็อตเลดทั้งคัน ใส่ให้ทุกจุด อ่า ไล่ไปเลยครับ น็อตเลด อ่า ไล่ไป ยันใต้เบาะ อ่า มียันใต้เบาะ จัดให้ครบๆนะ คันนี้ทำเครื่องมาสเต็ปดุดันนะครับ ลิ้นตั้ง ขี่เล่นสนุกมือนะ บิดติดมือ ยกล้อโหดๆเลย อ่า ดูน็อตเลดจัดให้ทั้งคัน อ่า ปั๊บ อ่า ต่อมามาดูโช้คหลัง อ่า โช้คหลังใส่เป็นโอลินตัวนี้นะ อ่า แข็งทำสี สอง เค นะครับ ใส่เกล็ดให้ อ่า เกล็ดมุกน้ำเงินนะ มือลิงคายาบ้าตรงรุ่นนะครับ รีวิว เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟังเสียงนะครับ อ่า อ่า เสียงนุ่มๆนะ คันนี้สเต็ปเครื่องทำมาใช้ได้เลยครับ สีน้ำเงิน อ่า ดูนะ สีน้ำเงินนี้ส่วนมากคนจะถามว่าแต่งยังไงออกมาให้สวยได้ครับ ดูคันนี้เป็นตัวอย่างเลย อ่า ตรงนี้ชอบก็จัดมา อ่า ส่งได้ ส่งมาได้ที่ร้านเรานะ ไม่มีปัญหาเรื่องสี ดุหมด จัดให้ดูดุสภาพดุดุเลยครับ ถ้าสนใจ จัดสภาพรถแบบนี้ ทักมาได้ที่ Facebook มอส อะไหล่แต่งดอนเมืองนะครับ ขอบคุณครับ